สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับเกม FIFA เหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะพามา ตีบวก นักเตะนะครับ งั้นเรา เริ่มที่โดเลยดีกว่า ว่าจะได้นักเตะตัวไหนมั่ง เขาก็จะให้เราใส่ได้5คนนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับนักเตะที่แพงๆปึ๊บ โห อัตราเกรดได้แค่1น่าจะไม่เพิ่มหรอกครับ ยากครับ ไม่เพิ่มแน่ๆแล้วก็ ไปซื้อโดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มาซื้อโดนโดกันนะครับ ไป ผมมีตังค์อยู่16 ล้าน เราต้องซื้อให้ ได้ตัวหนึ่งต่ำกว่า16 ล้าน นี่นะครับ12ซื้อ ต้องรออีกลองซื้อใหม่อีกรอบครับ ได้แล้วครับผมรับครับ ไป ตีบวกกันดีกว่า นี่โรนลโด พร้อม โอ้โหอัตรายังน้อยได้แค่1ครับ โอ้ย2ครับ3ครับ ไม่พอฮะ ตีไปตอนนี้ก็ น่าจะแตกนะน่าจะไม่ติดครับ เสร็จแล้วก็ไปดูไอเทมมันสักหน่อยนึงเราได้ได้มั้ง ได้ครับ ไปตัว โอ้ย90ครับเปิดทัเตะดีกว่า นี่92เปิดต่อครับ92เหมือนเดิมครับ เปิดต่อครับ90 93ครับเพิ่มมา1เปิดเงินสักหน่อยแล้วกัน1 ล้านเนาะ400 ล้านนะครับโอ้ ผมก็นึกว่า400,000เมื่อกี้400 ล้านนะครับ โอ้95นะครับ เราได้ตัวบวกเดโดครับ ไปครับ ไปครับอัปเกรดโดกันสักหน่อยครับ ใส่ครับ1ใส่ครับ2ใส่ด้วยตัวนะครับ โอ้โห ใส่ตัวนะครับ บวก2แน่นอนครับทุกคน ไปครับ อัปเกรดครับ โอ้เป็นไงนะครับตีบวก2ตัวแรกของผมเองครับ เรียบร้อยครับไปดูกันครับ นี่ บวก2ตัวแรกเราลองมาดูเพสซี่ครับเผื่อจะได้ครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้ จบจัดเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่เงินอยู่300 ล้านนะ ผมว่าเราหาซื้อ ตัวถูกสักตัวดีกว่านะ ผมว่าเรามาซื้อรถอ้วนกันดีกว่า ไปครับ โอ้ ทีนี้เราก็ต้องมารอครับว่า เราจะได้ตอนไหน เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปไปดูเป็นคลิปหน้านะครับว่าเราได้ตอนไหน เรียกว่าครับ ตอนที่แล้วผมเล่นไป2เกมผมชนะหมด มาดูเกมสุดท้ายครับแมตช์ที่3จะชนะหรือเปล่า พร้อมครับ จะได้ใครว่า ผมเพิ่งเวล3เอง โอ้โห เจอกับเวล96เลยเหรอครับ จะแพ้หรือเปล่าเนี่ย พร้อมครับ พร้อม พร้อม โอ้โห บวก5ทั้งนั้นเลย บวก6ก็มีนะ ตัวเขาบวก5ผมจะยิงเข้าไหมเนี่ย ไปครับเราเปิดก่อน ที่ฝีมือ
เซคิโอ บุสเกต
ไปครับ
ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้
ส่งครับ ล็อกหลบนิดหน่อย โอ้ย
สกัดได้เยี่ยมนะครับ
เกือบ
ฟาวล์ครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
ใจเย็นใจเย็น มาเร็วเกินไปแล้วนะ เป็นสูตรอ้าวโด นี่ โดนี่ ไงล่ะโอ้โหเสียหลัก เสียหลัก ส่ง ไปครับ เมสซี่ ยิงครับโอ้ หนึบจริง บวก5นี่หนึบจริงเลย เมื่อกี้ได้อัปเกรดเมสซี่ได้น่าจะเข้านะครับทุกคน มันมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ บวก0ก็หนึบได้เหมือนกันนะเนี่ย แย่ง นี่
สวยเลยนะครับ
บวก0
ได้เยี่ยมกว่าครับ
เฮ้ยอย่าใกล้หน้าประตูเกิน
ไปครับ
นี่บล็อกบล็อก ส่ง อันตรายมากโอ้โหเวล96
ที่จะเปิดบอลทิ้งไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
เกือบ ส่ง ไป
สเตอร์ลิง คริสเตียโนโรนัลโด
สับหลอกเลยฮะงง งง งง โอ้โห ยังไม่พอต้องใส่ต้องบวกเพิ่มครับ เดี๋ยวรอโดอ้วนผมมาก่อน สั่งซื้ออยู่ โอ้โหนี่มีเล่นท่า
ลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ
ไป เอาไปก่อน
เกือบ
โด
หลุดทะลุไปเลยครับ
โอ้ไปถึงครับ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ แล้วดูนะครับ ได้ครับ
อยู่ที่ฝีมือนะครับทุกคน
ไมเคิลโอเว่น
อยู่ที่ฝีมือนะนี่รหัสแบบ กากๆนะ ก็ยังเฟี้ยวได้ เอาเข้ามาโอ้ หัวร้อนหรือเปล่าเนี่ยรีบยิงเนี่ย ใจเย็นพี่ชาย ส่งครับ เมสซี่ได้ซีนไปเมื่อกี้
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
แย่ครับ เอ้ยใจเย็น แมตช์นี้ผมต้องชนะ แมตช์3ผมต้องชนะ ครับ เอ้ยการเอาตัวกันแล้วนะ ไม่ได้กินฉันหรอก ยัง
และจังหวะนี้
ติดบล็อกไปหนึ่งที
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้ว
ส่งใกล้เหรอ อย่าฝัน
สเตอร์ลิง
ไป โอ้ไม่ไหวครับต้องส่งกลับหลังก่อน
ตัดบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ย
เข้าไปสกัดได้ดี
ไม่ไหวครับตัวผมไม่ได้บวกตัว บวกแต่โดตัวเดียว โอ้สู้เขาไม่ไหวแล้วครับ
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปครับพิซี่ โอ้โหไม่ไหว
บอลกลับไปที่เลโอเนลเมสซี่
คริสเตียโนโรนัลโด
นี่ ยิงครับ
ก็เป็น
โอ้
ของเขาเลยครับ
โดด โอ้ยมาเร็วเกินนะ โอ้ย เบียดไม่เข้าตัวผมเบียดไม่เข้าเลยโอ้ย
ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินเป่า
หมดครึ่งหลังแล้ว
หลังแล้วครับ
มาใหม่ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนี่ ไปครับส่งครับ โด
คริสเตียโนโรนัลโด
โดบวก2นี่พิวขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
เซคิโออาเกโร
โอ้โห
เกือบ
การเสียประตูครับผู้รักษาประตูเซฟได้บอลชนเสาครับ
ดวง จะมีดวงอยู่อันเนี้ย โดวิ่งแล้วครับ โดวิ่งแล้ว
โรนัลโด
บวก2ผมครับตัวเดียวครับ บวก2ตัวเดียวก็เฟียได้ครับ
เป็นโอกาสแล้วครับลูกนี้
โอ้ เกือบ เปิดครับเปิด โอ้ โอ้ยโอ้ย โด
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดเลยครับ
โอ้ย ไม่ไหวครับ
เซคิโออาเกโร
วิ่งครับวิ่ง
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
วิ่งก่อนวิ่งนะครับ โอ้โห ตัวฝั่งเขาแบบ
โอ้
แข็งมากอะ
บอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอล
โอ้ยโอ้ย
ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้
แข็งมาก
สเตอร์ลิง
เขาแย่งบอลไปได้
ผมเบียดไม่ไหวเลยแต่ละตัว
เมสซี่
โอ้ดิดูดิ
มิโน
ท่านผู้ชมดูดิ
โรแบร์โต
ผมไม่ไหว นี่ โอ้โห โอ้โหส่งไปส่งมา
ไมเคิลโอเว่น
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห ตายละ โดนแน่เลยเนี่ย นี่
ไม่ได้อีกแล้วครับ
ไงล่ะครับ บอกศูนย์ก็ โดดได้เหมือนกัน เอาชับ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  เบียดเบียด
นี่เกือบเป็นประตู
เกือบ
บอลไปชนคาน
เกือบ เกือบ เอา
ไมเคิลโอเว่น
ตายละตายละ
ที่สวยงาม
นี่บล็อก ผมเน้นบล็อกอย่างเดียวนะตอนนี้
เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับ
ขอให้หมดเวลา
แล้วครับ
ลุ้นครับลุ้น
เขามง โรเบโตฟิมิโน่
โดนจนได้ครับ โดนจนได้
เขามีเวลาที่จะเทคตัวขึ้นมงแล้วก็มีเวลาที่จะ
จะพลิก
เข้าไปได้
ได้ไหมเนี่ย จะพลิกเกมได้หรือเปล่าเนี่ย
ลูกเตะมุมที่พวกเขาจบสกอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
จะพลิกได้ไหมเนี่ย จะพลิกเกมได้หรือเปล่า แย่ง
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอล
เอาอีกครับ ผมว่าผมแพ้ว่ะตาเนี้ย ตัวเขาแข็งมากไม่ไหว
สเตอร์ลิง
เล่นยากมากเลยครับ ให้โดไปก่อนแล้วกัน
เอาละครับเป็นโอกาสที่เขาจะเปิดบอลไปแล้วครับ
โอ้ ยากครับที่ติดบล็อก ผมเน้นบล็อกอยู่แล้วตอนนี้
นี่เป็นเกมที่สนุกสุดยอดจริงๆครับและต้องรอดูว่าเวลาที่เหลืออยู่นะ
โอ้โห แย่
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เฮ
งผมง่ายมาก
สเตอร์ลิง
โอ้ ยากครับยาก สุ่มเจอคนโหดเลย
เซคิโอ อาเกโล
อย่าหลุดอย่าหลุดนะ
ไมเคิลโอเว่น
นะครับเป็น
นั่นไง
สวยกับคุณเกโร่ทำได้ครับ
ผมว่าแล้ว
เอาครับเป็นช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของพวกเขาในเกมนี้แล้วนะครับเขาได้ประตูขึ้นนำ
สู้ยากอะ
ไม่ใช่แค่เขาดีใจคนเดียวครับโอ้โหเพื่อนร่วมทีมครับสตาฟโค้ชทุกคนดีใจหมดครับนี่น่าจะเป็นประตูที่สำคัญในเกมนี้นะครับ
โอ้โหกระเด็นผมกระเด็นอะ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ กุนอาเกโร
แย่งมาหน่อยดิ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
โอ้โห ยับ ผมยับครับ
เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาเลย
มาเร็วไปเร็วนะจังหวะนี้
ได้แล้วถึง2ประตูด้วยกันครับ
มาเร็วไปเร็วนะฮะ ตามไม่ทันแล้ว นี่ใส่ผมต้อง
เซคิโออาเกโล
บอกนักเตะไว้เยอะซะละ โอ้ย
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็เป็นโอกาสเลยครับเอาละครับมาได้สวยเลยครับแล้วก็โยน
โอ้ ดูดิ
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ นักเตะทุกคน
โอ้โห
ใครก็ตามที่ยิงได้2 ประตู
ยอมรับแล้วกัน
ก็ต้องมีโอกาสอย่าง
ว่ากันซะขนาดนี้
ทีมอย่างนี้เลยครับ
โดนอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้
ยอมรับครับ
โดนอยู่ทีมเดียวเลยครับคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหขำไม่ผมอีก
สเตอร์ลิง
โอ้โห สู้ไม่ได้อะ 4-1 ยักษ์จริงๆครับ ผมกระเด็นอะ โดนแซงกระเด็นตลอด ครับ โดอ้วนแล้วได้ยัง ผมได้แล้วครับโดอ้วนครับทุกคน ไม่ต้องรอคลิปหน้าครับในคลิปนี้แหละครับ รับครับ นี่ ตัวที่แกร่งที่สุด ไปครับ แต่ตัวไหนดี ถ่ายตัวนี้แล้วกัน ย้ายครับ นี่ จัดแผงกันหน่อยว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหน นี่ตำแหน่งหน้านะครับโหดสุดแล้ว โอ้103ครับ เราไปดู มูลค่าทีมกันสักหน่อย โอ้300 ล้านแล้วครับท่านผู้ชม เราไปดูครับโดอ้วนเราไปดูข้อมูลของโดอ้วนกันดีกว่า ความเร็วอยู่ที่110พลังการยิงที่105นะครับ ส่งบอลอยู่ที่88เลี้ยงบอลได้คล่อง107นะฮะ กบตัว52กายภาพ90นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวแข็งที่สุดในทีมผมแล้วนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ